รวมคนที่เธอฆ่า เธอฆ่ามาแล้วเกินหมื่นคน คนนี้ฆ่ามากกว่าองคุลีมานมาก สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธขอนำเข้าสู่เรื่องราว เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ หนีนรก เพชฌฆาตสู่พระโสดาบัน ก่อนจะไปรับฟังฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ หลวงปู่เล่าว่า เรื่องนี้มีมาในพระธรรมบท ท่านเรียกชื่อตามภาษาบาลีว่า ธรรมพทาธิกโจร แปลว่าโจรเคราแดง โจรเคราแดงคนนี้ปกติเป็นโจรในที่สุดของความเป็นโจร คณะของเธอทั้งห้าร้อยคน เจ้าหน้าที่จับเป็นเอาไปทั้งหมด ในที่สุดเธอก็ถูกตัดสินประหารชีวิตทั้งหมด เมื่อถึงเวลาประหารชีวิต เพชฌฆาตไม่กล้าฆ่า เพราะกำลังใจไม่เข้มแข็งพอที่จะฟันคอคนคราวเดียวห้าร้อยคน เจ้าหน้าที่ผู้เป็นผู้บังคับบัญชาจึงถามหัวหน้าโจรว่า ท่านจะฆ่าลูกน้องทั้งห้าร้อยคนได้ไหม ถ้าฆ่าได้จะเว้นไม่ฆ่าท่าน และจะให้เป็นเพชฌฆาต หัวหน้าโจรไม่ยอมรับ เขาจึงประกาศว่า ถ้าโจรคนใดในขณะนี้สามารถฆ่าพวกกันเองได้ เขาจะให้ชีวิต และจะให้รับราชการเป็นเพชฌฆาต เขาถามมาตั้งแต่ต้นไม่มีใครรับ พอมาถึงคนสุดท้ายคือโจรเคราแดง เธอรับว่าสามารถฆ่าได้ เขาก็ให้เธอฆ่า เธอก็ฟันคอขาดทั้งหมด ในที่สุดเขาก็ให้เป็นเพชฌฆาตแทนคนเดิม หลังจากนั้นเธอก็มีอาชีพฆ่าคนเป็นปกติ จนกว่าจะแก่ ฟันคอคนทีเดียวไม่ขาด ทางราชการเห็นว่าเป็นการทรมานคนที่ถูกฆ่า จึงให้เกษียณอายุ รวมคนที่เธอฆ่าตามบาลีท่านกล่าวว่าเธอฆ่ามาแล้วเกินหมื่นคน คนนี้ฆ่ามากกว่าองคุลิมาลอีกมาก เมื่อเกษียณอายุทางราชการให้บำเหน็จเธอมาก มีฐานะเท่าคหบดี ตอนนี้มีความสุข วันหนึ่ง เธอคิดอยากจะแต่งตัวสวยๆ เพราะเป็นเพชฌฆาตแต่งตัวสวยไม่ได้ เพราะจะต้องเปื้อนเลือดของผู้ที่ถูกฟันคอทุกวัน เธอคิดว่าในชีวิตของเราไม่เคยมีทรัพย์มากอย่างนี้ การแต่งกายก็ไม่เคยแต่งสวยๆเหมือนชาวบ้านเขา อยู่ในป่าก็ไม่มีอะไรจะแต่ง อยู่บ้านเป็นเพชฌฆาตก็แต่งไม่ได้ เพราะเครื่องแต่งกายเปื้อนเลือด ตอนนี้ปลดแล้วขอแต่งตัวสวย และกินข้าวมธุปายาสสักครั้งหนึ่งเถอะ จึงให้ลูกสาวไปซื้อผ้าสาดกมาสองผืน เมื่อลูกสาวซื้อมาแล้วก็นุ่งผืนหนึ่ง ห่มผืนหนึ่ง แต่งกายเสร็จแล้วก็รู้สึกครึ้มใจที่แต่งกายสวย เลยนึกอยากกินข้าวมธุปายาสให้ลูกสาวไปซื้ออุปกรณ์ การทำข้าวมธุปายาสมา เมื่อเธอซื้อมาและทำเสร็จก็ปูผ้ารองนั่งให้พ่อนั่ง แล้วเอาชามอย่างสวยใส่ข้าวมธุปายาสมาให้พ่อ ท่านพ่อเห็นข้าวมธุปายาสเข้า ก็น้ำลายไหลปรี่ออกมาถึงริมฝีปาก เพราะอยากกินมานาน กำลังที่เธอจะเปิบข้าวเข้าปาก ในตาได้ชำเลืองไปที่ประตูบ้าน เห็นพระองค์หนึ่งมายืนที่ประตูบ้าน ตอนนี้กุศลเดิมเข้าครองใจ ขณะที่เกิดมาตั้งแต่เด็กถึงแก่ก่อนเกษียณอายุ อกุศลที่ทำไว้ในชาติก่อนครองใจตลอดมา เมื่อเกษียณแล้วอกุศลก็ถอยห่างออกไป ที่เกาะใจอยู่บ้างก็มีกำลังต่ำ พอแลเห็นพระสารีบุตรกำลังใจก็เลื่อมใส กุศลใหม่เข้าครองจิต กุศลเก่าที่อยู่ใกล้ชิดคอยสงเคราะห์อยู่แล้ว ก็เข้าร่วมกับกุศลใหม่ทันที ตอนนี้อกุศลที่มีกำลังอ่อนทนไม่ไหวก็สลายตัวไป เหลือแต่กุศลเดิมกับกุศลใหม่ครองจิตอารมณ์ที่เธอคิดก็มีแต่เรื่องบุญกุศล เมื่อเธอเห็นพระสารีบุตรเข้า เธอก็เกิดศรัทธาคิดในใจว่าเราตั้งแต่เกิดมาไม่เคยสร้างความดีเลย เป็นเด็กก็ไม่เคยทำบุญ พอเป็นหนุ่มก็เป็นโจรปล้นฆ่าชาวบ้าน ผลจากความเป็นโจรก็เป็นเพชฌฆาต เราเลวมาก วันนี้พระท่านมาโปรดแล้ว ข้าวนี่ถึงแม้ว่าเราอยากกินมาสักกี่ปีแล้วก็ตาม วันนี้ขอไม่กินละ วันหลังหากินใหม่ก็ได้ วันนี้ขอทำบุญทั้งหมด อารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่าทำบุญสละชีวิต เพราะการที่ยอมอดหมายถึงการยอมตาย แม้จะมีปัจจัยให้เห็นว่าถึงแม้จะอดก็ไม่ตาย แต่ทางกุศลถือว่าทำบุญสละชีวิตอย่างนี้ตายไปแล้ว ถ้าไม่มีบุญอื่นมากกว่านี้ เขาก็สามารถเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ทันที เพราะมีบารมีพอแก่ชั้นดาวดึงส์ เธอจึงนิมนต์พระสารีบุตรเข้ามาในบ้าน แล้วนิมนต์ท่านนั่งในที่ตนนั่ง ตัวเองนั่งกับพื้น พิธีกรรมถวายอาหารไม่รุ่มร่ามเหมือนทายกสมัยนี้ ซึ่งมีพิธีมาก พูดหรือนำถวายเสียจนเบื่อ รายนี้เมื่อพระสารีบุตรนั่งแล้วก็ประเคนอาหารทันที พระสารีบุตรก็แน่ไม่น้อย เมื่อเขาประเคนเข้ามา ท่านก็เริ่มฉันทันที อย่างนี้ไม่เรียกว่าเป็นจริยาตักกะ เป็นการเจริญศรัทธาหรือสนับสนุนกำลังใจที่ท่านเจ้าภาพเต็มใจถวาย พระก็เต็มใจรับกำลังใจของผู้ถวายก็ชุ่มชื่น ดีใจ ที่พระเต็มใจฉันของของเรา แต่ทว่าท่านพระสารีบุตรท่านมาเพื่อสงเคราะห์ไม่ใช่มาเพราะอดอยาก เพราะพระอย่างพระสารีบุตรเรื่องอาหารไม่น่าจะมีอะไรน่าวิตกว่าไม่มีจะฉัน สิ่งที่น่าวิตกก็คือ จะทำอย่างไร จึงจะฉันอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายได้ทั่วถึง แม้แต่เพียงเจ้าของละหนึ่งคำ ก็ยังดี ฉะนั้นเรื่องที่ท่านมาเพราะอยากฉันอาหารชั้นดี หรือมาเพราะอดอยาก จึงเลิกคิดได้ เมื่อท่านเริ่มฉัน ตาท่านก็ชำเลืองดูท่านเจ้าของทาน ท่านเห็นท่านเจ้าของทานมองอาหารจนน้ำลายไหล ทั้งนี้ไม่ใช่เสียดาย เป็นเพราะว่ามันเป็นอาหารชั้นดี อยากกินมาหลายปี เกือบจะเข้าปากอยู่แล้วพอดีพระมา และไม่ใช่เสียดายของ ด้วยคิดว่าวันนี้พระท่านฉันแล้วตอนบ่ายจะให้ ลูกสาวไปซื้ออุปกรณ์มาทำใหม่ อารมณ์ก็แสนจะดีใจที่ได้มีโอกาสทำบุญ พระสารีบุตรท่านเห็นเจ้าของบ้านมีปากอันน้ำเหนือหลากมาถึงปากน้ำลาย อย่างนั้นท่านก็หยุดฉัน แล้วก็ถามท่านเจ้าของทานว่า คุณโยมกระหายหรือ โยมก็ตอบตรงๆว่า กระหายมากครับ เพราะตั้งใจจะกินมาหลายปีแล้ว แต่โอกาสไม่มี มาวันนี้มีโอกาสพอดี พระคุณเจ้ามา จึงคิดว่าของที่เราชอบมาก หากทำบุญจะได้บุญมาก จึงเต็มใจทำบุญ และก็ไม่เสียดาย ปลื้มใจที่พระคุณเจ้าฉัน ส่วนกระผมนั้นตอนบ่ายจะให้ลูกสาวทำให้ใหม่ขอรับ พระสารีบุตรท่านก็ถามว่า อาหารนี้คุณโยมให้อาตมาแล้วใช่ไหม โยมก็ตอบว่าถวายเป็นของพระคุณเจ้าทั้งหมดแล้วขอรับ พระสารีบุตรท่านถามว่า ถ้าอาตมาจะให้ใคร คุณโยมจะขัดข้องไหม คุณโยมก็ตอบว่า เมื่อเป็นสิทธิ์ของพระคุณเจ้าแล้ว พระคุณเจ้าจะให้ใครก็ได้ กระผมไม่หวงขอรับ พระสารีบุตรจึงถามว่า คุณโยมมีชามหรือจานเปล่าๆไหม ถ้ามีอาตมาขอสักหนึ่งลูก โยมก็ให้ลูกสาวเอาจานสวยๆมาให้หนึ่งลูก พระสารีบุตรท่านก็แบ่งอาหารครึ่งหนึ่งแล้วส่งให้โยม ท่านบอกว่าจานนี้อาตมาให้โยม ขอโยมจงรับประทานตามสบาย คราวนี้ความชื่นใจก็เกิดใหม่ ถูกเสริมด้วยกำลังของปีติ คือความเอิบอิ่มใจในความเมตตาของพระสารีบุตร ต่อไปพระก็ฉัน โยมก็กิน เมื่อฉันเสร็จ โยมก็อิ่ม พระสารีบุตรท่านก็โมทนา การโมทนานั้นไม่ใช่ว่ายะถาสัพพีเหมือนสมัยนี้ โมทนาก็คือชี้แจงอานิสงส์ที่ญาติโยมทำบุญแล้วว่าจะมีผลประการใดบ้าง สมัยนี้เราเรียกว่าเทศน์ คำว่าเทศน์แปลว่าแสดง คืออธิบายให้เข้าใจนั่นเอง พระสารีบุตรอนุโมทนาตอนต้นเล่นเอาโยมเหงื่อแตกพลั่ก เพราะท่านเล่นอานิสงส์ฆ่าคนเข้าให้ ท่านชี้แจงละเอียดว่า การฆ่าคนมีอานิสงส์ดีมาก ตายจากความเป็นคนแล้วจะได้อยู่ในที่อันแสนสุข คำว่าสุขตัวนี้ใช้ตัวกอไก่สะกด ไม่ใช่สุขสบาย มันเป็นสุขเพราะไฟเผา ท่านบอกว่าที่อยู่เพราะฆ่าคนมากก็คือไปนรกก่อน แล้วก็ย้อนมาอเวจี ต่อไปท่านก็เทศถึงความสุขสบายในเมืองนรก มันสุขจริงๆ สุขชนิดไม่มีอะไรดิบ เพราะถูกไฟไหม้ตลอดเวลา ท่านว่าไป ไม่ถึงครึ่งจบ ท่านชำเลืองดูโยม เห็นโยมนั่งกระสับกระส่าย เหงื่อแตกพลั่ก ท่านจึงหยุดเทศน์ ท่านถามโยมว่า คุณโยมไม่สบายหรือ โยมก็ตอบเต็มภาคภูมิว่า สบายมากขอรับ ท่านถามว่าสบายอย่างไร โยมตอบว่าที่พระคุณเจ้าเทศมานั้น ผมมีคุณสมบัติครบถ้วน ผมตายไปแล้วเห็นจะนานมากที่จะได้มาเห็นเมืองมนุษย์ คงคุดอยู่ในนรกนานแสนนาน ท่านพระสารีบุตรท่านมีความฉลาดเป็นเลิศ ท่านถามว่า โยมทำอะไรจึงมั่นใจว่าจะลงนรกนานขนาดนั้น โยมก็บอกว่าผมเป็นโจรเคยฆ่าคนมาแล้ว แล้วมาเป็นเพชฌฆาต ตอนนั้นเพชฌฆาตนี้ฆ่าคนเป็นประจำวัน แกหนักใจตอนเป็นเพชฌฆาตมาก คิดว่าคงตกนรกไม่มีวันโผล่มาเป็นมนุษย์ ท่านพระสารีบุตรท่านถามว่า โยมเป็นเพชฌฆาต โยมตั้งใจฆ่าเอง หรือใครให้ฆ่า โยมก็ตอบว่าพระราชาให้ฆ่า ท่านพระสารีบุตรถามต่อไปอีกว่า สมมุติว่าโยมเป็นลูกจ้าง นายมีนาอยู่หนึ่งร้อยไร่ ถ้าโยมปลูกข้าวเสร็จ ถึงฤดูเก็บเกี่ยว ผลประโยชน์ในนาจะเป็นของโยมหรือของนายจ้าง โยมก็ตอบว่าผลประโยชน์ทั้งหมดเป็นของนายจ้างครับ ผมก็ได้แต่ค่าแรงเท่านั้น พระสารีบุตรท่านก็ถามใหม่ว่า การฆ่าคนเมื่อพระราชาใช้ให้ฆ่า โยมไม่ได้เป็นศัตรูกัน แล้วบาปจะอยู่กับใคร โยมก็ตอบว่า บาปก็อยู่ที่พระราชาครับ เมื่อโยมตอบจบ พระสารีบุตรท่านไม่ถามต่อ และไม่บอกว่าตอบผิดหรือถูก ท่านเทศอานิสงส์ของท่านกับศีลทันที โยมคิดว่าตนไม่บาป จิตระงับจากอารมณ์ที่คิดว่าบาป ตั้งใจฟังเทศน์และซึ้งใจในอานิสงส์ศีลและทาน เต็มใจรักษาศีลตลอดกาล จึงบรรลุพระโสดาบันในขณะนั้นเอง เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ หนีนรก เพชฌฆาตสู่พระโสดาบัน ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง